จากอินเดียสู่อเมริกา คือเรื่องจริงที่กำลังทำให้คนทั้งโลกน้ำตาซึมไปพร้อมกัน หมาจรตัวหนึ่งเดินตามพระธุดงค์เป็นพันกิโลเมตร ข้ามประเทศ ข้ามทวีป จนวันนี้ได้เหยียบแผ่นดินสหรัฐอเมริกา กลายเป็นสัญลักษณ์สันติภาพที่ไม่ต้องพูดสักคำเดียว ชื่อของหมาจรตัวนั้นคืออโลกะ หมาจรจัดจากอินเดียที่ไม่มีบ้าน ไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดที่ไหน แต่วันนี้ชื่อของมันถูกพูดถึงไปทั่วโลก ในฐานะสุนัขแห่งสันติภาพ และนี่คือเรื่องราวที่กำลังเป็นไวรัล ไม่ใช่เพราะความน่ารักอย่างเดียว แต่เพราะมันสะท้อนอะไรบางอย่างในหัวใจมนุษย์ที่หลายคนลืมไปแล้ว ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ โครงการที่ชื่อว่า Walk for Peace หรือเดินเพื่อสันติภาพ โครงการของพระสงฆ์นิกายเถรวาทกลุ่มหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา คณะพระทั้งหมด 19 รูป ไม่ได้มีแค่พระไทย แต่ยังมีพระจากเวียดนาม ลาว และพระนานาชาติ รวมตัวกันเดินเท้าข้ามประเทศสหรัฐอเมริกา ระยะทางกว่า 2,300 ไมล์ หรือประมาณ 3,700 กิโลเมตร ผ่านถึง 10 รัฐ จุดเริ่มต้นของการเดินครั้งนี้ เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 จากวัดฮวงดาว เมืองฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัส ปลายทางคือกรุงวอชิงตัน ดีซี คาดว่าจะถึงกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ใช้เวลาเดินรวมประมาณ 120 วัน ถามว่าพระจะเดินไปทำไม ไม่มีเวที ไม่มีไมค์ไม่มีป้ายหาเสียง ไม่มีงบประชาสัมพันธ์ มีแค่จีวร รองเท้าเดินเท้า และหัวใจที่ตั้งมั่นจะส่งสารเดียวให้โลกฟัง สันติภาพเริ่มต้นที่ใจเรา ฟังดูเหมือนประโยคสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางมันแรงกว่าคำพูดเป็นร้อยเท่า เพราะท่ามกลางขบวนพระ 19 รูป กลับมีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตา สะดุดใจ และทำให้ผู้คนหยุดรถ หยุดเดิน หยุดชีวิตชั่วคราวเพื่อมองขบวนนี้อย่างไม่ละสายตา นั่นคือ สุนัขตัวเล็กๆ สีออกน้ำตาล ตัวไม่ใหญ่ ไม่ได้ใส่ปลอกคอหรู ไม่มีสายจูง ไม่มีใครบังคับ แต่มันเดินอยู่แถวหน้า เดินอย่างสงบ เดินอย่างมั่นคง เดินเคียงข้างพระเหมือนรู้หน้าที่ของตัวเองดี สุนัขตัวนั้นคืออโลกะ หรือที่พระเรียกด้วยสำเนียงไทยว่าอโลกะ หลายคนที่เห็นภาพในสหรัฐอเมริกาอาจคิดว่า อ๋อ ก็หมาของวัด แต่ความจริงคืออโลกะไม่ใช่หมาอเมริกัน ไม่ใช่หมาที่เกิดในฟาร์ม ไม่ใช่หมาที่มีเจ้าของตั้งแต่ต้น อโลกะคือหมาจรจัดจากประเทศอินเดีย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หลายปี อโลกะเคยเป็นแค่หมาจรตัวหนึ่งในอินเดีย ใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน หาอาหารจากเศษเหลือ เผชิญอันตรายจากรถ จากคน จากโรค จากความอดอยาก จนวันหนึ่ง มันได้พบกับคณะพระธุดงค์ที่กำลังเดินรณรงค์สันติภาพข้ามประเทศอินเดีย ไม่มีใครเรียก ไม่มีใครผูกเชือก ไม่มีใครให้อาหารก่อน แต่อโลกะเลือกจะเดินตาม วันแรกเดินตามนิดเดียว วันที่สองยังตาม วันที่สามยังไม่หาย ครบสัปดาห์มันไม่ไปไหนแล้ว จากหมาจรที่ไม่มีใครสนใจ กลายเป็นเงาเล็กๆ ที่เดินตามขบวนพระทุกเช้าทุกเย็น พระเองก็ไม่ได้ไล่ ไม่ได้อุ้ม ไม่ได้ฝึก ปล่อยให้มันตัดสินใจเอง และอโลกะตัดสินใจด้วยการเดินตามพระต่อเนื่องยาวนานถึง 112 วัน ข้ามพื้นที่ ข้ามหมู่บ้าน ข้ามเมืองในประเทศอินเดีย ไม่ใช่เดินเล่นนะครับ เดินจริง แดดร้อน ฝุ่น ฝน ถนนขรุขระ บางวันแทบไม่มีอาหาร แต่หมาจรตัวนี้ไม่เคยหันหลังกลับ พระจึงตั้งชื่อให้มันว่าอโลกะ คำนี้ในภาษาบาลีแปลว่าแสงสว่าง เหมือนชีวิตใหม่ของหมาจรตัวหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่ได้อาหาร ได้ที่นอน แต่กลายเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องหัวใจคนรอบข้าง ระหว่างการเดินในอินเดีย อโลกะไม่ได้มีแต่เรื่องดี มันเคยถูกรถชน เคยบาดเจ็บหนัก เคยล้มป่วยจนแทบไม่เอาชีวิตรอด พระต้องพาไปพักฟื้น นำขึ้นรถเพื่อรักษา แต่พออาการดีขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นทำเอาทุกคนอึ้ง อโลกะกระโดดลงจากรถ แล้ววิ่งกลับเข้าขบวนพระ เหมือนมันกำลังบอกว่า ผมยังไม่จบหน้าที่ของผม ไม่ต้องพูด ไม่ต้องสั่ง แต่มันเลือกแล้ว หลังจากภารกิจในอินเดียจบลง พระได้นำอโลกะกลับไปดูแลที่สหรัฐอเมริกา และเมื่อโครงการ Walk for Peace ข้ามอเมริกาเริ่มที่รัฐเท็กซัส ไม่มีใครต้องเรียกอโลกะ มันเดินออกมาข้างขบวนเองตั้งแต่วันแรก 19 รูป 1 สุนัข เดินบนถนนอเมริกา ภาพที่เกิดขึ้นระหว่างทางกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ผู้คนริมถนนหยุดรถ บางคนลดกระจกลงถาม บางคนยกมือไหว้ บางคนร้องไห้ บางคนวิ่งเข้ามากอดพระ ไม่ใช่เพราะรู้จักนิกาย ไม่ใช่เพราะเข้าใจพุทธศาสนา ไม่ใช่เพราะใครชวนมา แต่เพราะภาพตรงหน้ามันพูดแทนทุกอย่าง พระเดินเท้าอย่างสงบ สุนัขจรเดินเคียงข้าง ไม่มีอาวุธ ไม่มีความรุนแรง ไม่มีการบังคับ หลายคนบอกว่า แค่เห็นก็รู้สึกใจเบาลง แค่เห็นก็อยากหยุดทะเลาะ แค่เห็นก็อยากเป็นคนดีขึ้นอีกนิด ระหว่างทาง อโลกะไม่ได้ถูกยกย่อง ไม่ได้ถูกประคบประหงมแบบดารา มันใช้ชีวิตเหมือนเดิม วันไหนร่างกายไหวก็เดิน วันไหนเหนื่อยก็พัก อากาศหนาว พระหาเสื้อคลุมให้ แดดแรงก็หยุดพักใต้ต้นไม้ บางช่วงมีหมอกหนา อโลกะเดินนำหน้าอย่างสงบ เหมือนรู้เส้นทาง เหมือนรู้จังหวะ เหมือนรู้ว่าไม่ต้องรีบ เวลาพระหยุดพัก อโลกะจะนั่งเงียบๆข้างๆ ไม่เห่า ไม่ซน ไม่เรียกร้อง ภาพเหล่านี้ถูกถ่าย ถูกแชร์ ถูกพูดถึงจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก และมีรายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้คนพูดถึงไม่หยุด ในหน้าผากของอโลกะมีขนสีขาวเป็นรูปคล้ายหัวใจ หลายคนเรียกมันว่า เครื่องหมายแห่งสันติภาพ บางคนบอกบังเอิญ บางคนบอกลิขิตฟ้า แต่ไม่ว่าจะเรียกว่าอย่างไร ภาพหมาจรตัวหนึ่งที่มีหัวใจอยู่บนหน้าผาก และเดินเพื่อสันติภาพโดยไม่เคยเอ่ยคำเดียว มันแรงเกินจะมองข้าม พระวัฒนวชิระเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสได้ออกมาเล่าเรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถ่ายทอดเรื่องราวของอโลกะ ในฐานะสุนัขแห่งสันติภาพ ที่ไม่ได้สอนด้วยคำเทศนา แต่สอนด้วยการกระทำ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวน่ารัก แต่มันกำลังตั้งคำถามกับโลกทั้งใบ ในโลกที่มนุษย์ทะเลาะกันเรื่องศาสนา ในโลกที่มนุษย์แบ่งฝ่ายด้วยสี ด้วยเชื้อชาติ ด้วยอุดมการณ์ ในโลกที่มนุษย์พร้อมจะใช้คำพูดเป็นอาวุธ กลับมีหมาจรตัวหนึ่ง ไม่พูด ไม่เถียง ไม่เลือกข้าง แต่มันเดิน เดินตามความเมตตา เดินตามความซื่อสัตย์ เดินตามสิ่งที่หัวใจมันเชื่อ และมนุษย์เป็นฝ่ายหยุดมองแล้วน้ำตาไหลเอง
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากกระแส Walk for Peace เริ่มถูกพูดถึงในสหรัฐอเมริกา มันไม่ใช่แค่ข่าวดีเล็กๆ ของวงการศาสนา แต่มันกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมแบบเงียบๆ ที่ไม่มีใครวางแผน แต่เกิดขึ้นจริง ลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางการเมือง ประเทศที่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ประเทศที่ถกเถียงกันแทบทุกเรื่อง ตั้งแต่ศาสนา สิทธิ เสรีภาพ ไปจนถึงสงคราม อยู่ดีๆ มีพระ 19 รูปเดินเท้าเงียบๆ ข้ามรัฐ ไม่มีสโลแกนด่าใคร ไม่มีป้ายโจมตีฝ่ายไหน ไม่มีรถนำขบวน มีแค่จีวรกับหมาจรหนึ่งตัว และคำถามคือทำไมภาพแบบนี้ถึงเข้าไปอยู่ในหัวใจคนอเมริกันได้ลึกขนาดนั้นคำตอบมันไม่ได้อยู่ที่ศาสนานะครับ แต่มันอยู่ที่ความจริงใจ คนอเมริกันจำนวนมากที่ออกมาพูดหลังเห็นขบวน Walk for Peace บอกตรงกันว่า พวกเขาไม่ได้เข้าใจพุทธศาสนาเชิงลึก บางคนไม่เคยเข้าวัด บางคนไม่เคยคุยกับพระมาก่อนในชีวิต แต่ภาพพระเดินเท้ากับหมาจรที่ไม่หนี ไม่หาย ไม่หวังผลประโยชน์อะไร มันทำให้เขารู้สึกว่า นี่แหละ สิ่งที่โลกขาดอยู่ บางคนพูดทั้งน้ำตาว่า เราไม่เห็นความเมตตาแบบนี้มานานแล้ว บางคนบอกว่ามันทำให้เรานึกถึงคำว่าสันติภาพโดยไม่ต้องอธิบาย และที่สำคัญ มันทำให้คนหยุดทะเลาะกันชั่วคราว นี่ไม่ใช่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มีรายงานจริงๆ ว่าในหลายพื้นที่ที่ขบวนพระเดินผ่าน ผู้คนที่เคยถกเถียงกันเรื่องการเมือง หรือประเด็นร้อนในชุมชน กลับเลือกจะเงียบและยืนมองขบวนนี้ร่วมกัน ไม่ใช่เพราะถูกห้ามนะครับ แต่เพราะไม่อยากทำลายบรรยากาศ อโลกะ หมาจรจากอินเดีย กลายเป็นตัวแปรที่ไม่มีใครคาดคิด มันไม่ได้เดินเพื่อโปรโมทใคร ไม่ได้เดินเพื่อสร้างภาพ ไม่ได้เดินเพื่อเงิน มันเดิน เพราะมันเลือกจะเดิน ลองคิดดูนะครับ มนุษย์เรามีเหตุผลเป็นพันข้อที่จะไม่ทำอะไรสักอย่าง ร้อน เหนื่อย ไม่คุ้ม ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่มีใครเห็น ไม่มีรางวัล แต่หมาจรตัวหนึ่ง ไม่มีเหตุผลเหล่านั้นเลย มันมีแค่ความผูกพันกับพระที่ให้มันได้อยู่ ได้กิน ได้พัก และไม่ทอดทิ้ง และสิ่งที่อโลกะทำมันกำลังสะท้อนกลับมาที่มนุษย์ว่า แล้วเราล่ะ เราเคยตอบแทนความเมตตาใครแบบนี้บ้างไหม ในโลกออนไลน์มีคอมเมนต์หนึ่งจากชาวอเมริกันที่ถูกแชร์ต่อกันเยอะมาก เขาเขียนไว้ว่า หมาตัวนี้ไม่ได้เดินตามพระ แต่กำลังพาเรากลับไปหาความเป็นมนุษย์ แรงนะครับ ประโยคเดียวแต่แทงใจ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ถ้าหมาจรยังเข้าใจคำว่าสันติภาพได้ด้วยการเดิน แล้วทำไมมนุษย์ที่มีสมอง มีภาษากลับทำไม่ได้ ฟังแล้วเจ็บเบาๆใช่ไหมครับ เจ็บแบบไม่ต้องด่า เจ็บแบบไม่ต้องเสียดสี และนี่คือพลังของเรื่องนี้ มันไม่ใช่การเทศนา มันไม่ใช่การชี้นิ้ว มันไม่ใช่การสั่งสอน แต่มันทำให้คนย้อนมองตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ โครงการ Walk for Peace ไม่ได้ใช้สื่อกระแสหลักนำทาง ไม่มีโฆษณา ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีดารามาร่วมเดิน แต่คลิปของอโลกะ ภาพพระกับหมา กลับถูกแชร์เป็นล้านวิว ถามว่าเพราะอะไร เพราะคนดูเชื่อ เชื่อว่านี่คือของจริง เชื่อว่าไม่มีใครแสดง เชื่อว่าไม่มีใครจัดฉาก มันคือชีวิตจริงที่ค่อยๆเดินผ่านหน้าจอ ในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยข่าวสงคราม ข่าวฆ่าฟัน ข่าวโกหก ข่าวดราม่า จู่ๆมีข่าวหนึ่งที่ไม่ต้องตะโกน แต่คนกลับหยุดฟัง และถ้าดูดีๆ เรื่องของอโลกะ มันไม่ได้พูดถึงแค่หมากับพระ แต่มันกำลังพูดถึงความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้กับผู้รับ ความสัมพันธ์ระหว่างความเมตตากับความซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำกับผลลัพธ์ พระให้ที่พึ่ง อโลกะให้ความจงรักภักดี ทั้งสองไม่เคยต่อรอง และนั่นแหละครับ มันทำให้คนที่เห็นรู้สึกว่าความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเปลี่ยนโลก แค่ไม่ทิ้งกัน โลกก็อ่อนโยนขึ้นแล้ว หลายคนถามว่า แล้วต่อจากนี้อโลกะจะเป็นยังไง คำตอบคือ อโลกะยังคงเดินต่อ ไม่ใช่ในฐานะหมาจร แต่ในฐานะเพื่อนร่วมทาง มันไม่ได้กลายเป็นของใคร ไม่ได้ถูกขาย ไม่ได้ถูกโชว์ แต่มันยังเดินอยู่ตรงนั้น ตรงที่มันเลือก และตรงนี้เองที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไวรัลชั่วคราว แต่เป็นเรื่องที่คนจะหยิบมาพูดถึงอีกนาน เพราะในวันที่โลกเสียงดังเหลือเกิน กลับมีเรื่องหนึ่งที่เงียบแต่ดังในใจ หมาจรตัวหนึ่ง พระกลุ่มหนึ่ง ถนนยาวเหยียด และผู้คนที่หยุดร้องไห้ไม่ได้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากคำพูดสวยหรู แต่มาจากการเดินอย่างสม่ำเสมอ วันแล้ววันเล่า และบางที สันติภาพที่เราตามหากันทั้งโลก มันอาจไม่ได้เริ่มจากโต๊ะเจรจา ไม่ได้เริ่มจากผู้นำ ไม่ได้เริ่มจากอำนาจ แต่มันเริ่มจากการไม่ทอดทิ้งกัน แม้ในวันที่ใครคนหนึ่งอ่อนแอที่สุด เรื่องของอโลกะจึงไม่ใช่เรื่องของหมา แต่เป็นกระจกที่สะท้อนว่า หัวใจของมนุษย์ยังมีที่ให้ความเมตตาอยู่เสมอ คิดเห็นกันอย่างไร พิมพ์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และขอบคุณที่มารับชมและพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ